สวัสดีครับคุณผู้ชม ตอนนี้คุณอยู่กับช่อง One Master และวันนี้ผมจะพาคุณไปส่องคอมเมนต์ของโค้ชออนไลน์ อินโดนีเซียบวกกับมาเลเซียวิเคราะห์เกมของประเทศไทยก่อนไทยจะพบกับเกาหลีใต้ในวันที่ 29 เจอกันที่กรุงโซเฟียณประเทศบัลแกเรีย และแน่นอนครับว่าสองประเทศนี้เขาคือโค้ชที่เก่งที่สุดในโลกแล้ว ถ้าเกิดว่าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ ความคิดเห็นแรกเป็นของชาวอินโดนีเซีย ต้องเรียกว่าโค้ชอินโดนีเซียคนนี้เนี่ยมาคอมเมนต์ไว้ว่าการที่ประเทศไทยนั้นจัดมาแบบ full team ในครั้งนี้เขาเพื่อต้องการจะเข้ารอบไม่เล่นในโอลิมปิกอย่าง 100% ถ้าเกิดว่าทีมเขามีทัดดาวแล้วก็ทีมไทยคงจะสามารถบล็อกได้เหนียวมากกว่านี้อย่างแน่ๆฉันคิดว่าคงไม่มีใครจะสามารถสู้ทีมไทยได้แล้วเพราะในตารางการแข่งขันเขาจะไม่เจอกับญี่ปุ่นอีกเขาจะเจออีกครั้งหนึ่งตอนแข่งโอลิมปิกนู่นแหละแต่เอาเป็นว่าครั้งนี้ประเทศไทยก็ถือว่า full team แล้วเกือบจะ full team ฉันขอพูดแบบนี้ดีกว่าแต่เอาเป็นว่าฉันจะรอติดตามและรอเชียร์ทีมของประเทศไทยวิเคราะห์เกมงวดนี้ฉันบอกว่าไทยจะสามารถเอาชนะเกาหลีใต้คือ3-0 เซตฉันมั่นใจมากๆความคิดเห็นต่อมาเป็นชาวมาเลเซียคนนี้ได้มาวิเคราะห์เกมไทยไว้ว่าถ้าครั้งนี้ประเทศไทยสามารถเอาชนะเกาหลีใต้ได้คือ3-0 เซตและได้ point จากโดมินิกันคือ1เซตแล้วก็ประเทศไทยเขาจะได้ไปแข่งในโอลิมปิกอย่างแน่ๆแมตช์ที่ผ่านมานั้นไทยแข่งไปทั้งหมดแล้วคือ8เซตแล้วก็ชนะไป4แพ้ไป4นั่นหมายความว่าประเทศไทยต้องการจะเก็บ point ให้ได้อีกสัก4 point เพื่อต้องการเข้ารอบไปเล่นในโอลิมปิกฉันบอกว่าประเทศไทยมีโอกาสสูงมากคือ 90% ที่จะได้ไปแข่งในครั้งนี้และฉันจะรอเชียร์พวกเธอนะสาวๆประเทศไทยความคิดเห็นต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียคนนี้มาพูดว่าคุณพูดถูกต้องแล้วประเทศไทยนั้นเขาต้องการ point อีกแค่ไม่กี่ point เขาก็จะได้แข่งขันในโอลิมปิกอย่างเป็นทางการมันพลาดมาแล้ว1ครั้งในรุ่นของพวกพี่เจ็ดเซียนเขาแต่ครั้งนี้พวกเขาจะมาแก้แค้นให้กับรุ่นพี่ของเขาและแน่นอนว่าประเทศไทยจะได้แข่งในโอลิมปิกฉันคิดว่าอย่างนั้นใครเห็นด้วยจงกดถูกใจคอมเมนต์ฉันไม่เป็นไรสำหรับคนที่ไม่ถูกใจฉันขอให้พวกคุณเชียร์ประเทศไทยต่อไปความคิดเห็นต่อมาเป็นพ่อหนุ่มมาเลสุดหล่อคนนี้ได้มาคอมเมนต์ไว้ว่าหัวเสาบีได้แก่สุภัตตาพีพิชยา อัจฉราพรชัชชุออนธนัชชาสิริภาพรกัปตันทีมของเขาใส่เสื้อหมายเลข3พรพันธ์เกิดปาดและหมายเลข23สิริมาบรรณกิจนี่คือเซตเตอร์2คนที่ยอดเยี่ยมมากในทีมของเขาและฉันรักเธอชัชชุออนความคิดเห็นต่อมาเป็นชาวมาเลเซียคนนี้ได้มาคอมเมนต์ไว้ว่าดูไว้ซะอินโดนีเซียถ้าคุณอยากให้นักวอลเลย์บอลคุณเก่งเหมือนกับประเทศไทยสักหนึ่งคนภายในทีมคุณจะต้องให้นักกีฬาของคุณหัดไปดูการแข่งขันจริงบ้างเพื่อเขาจะได้มีการพัฒนาทางศักยภาพและแน่นอนว่าเสื้อผ้าก็ควรจะเปลี่ยนได้แล้วเครื่องแต่งกายของประเทศคุณมันเหิมมากและฉันก็ไม่ค่อยชอบเลยและต่อจากนั้นก็มีชาวมาเลเซียอีกคนหนึ่งได้มากล่าวเสริมทัพว่าคุณพูดได้ดีและคุณพูดถูกใจฉันมากๆเอาไปเลย100ดวงใจความคิดเห็นต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียได้มาตอบกลับใต้ความคิดเห็นล่าสุดนี้ว่าอย่างน้อยๆประเทศของฉันก็ได้รับเหรียญทองแดงนะมันไม่เหมือนประเทศของคุณไม่เคยได้รับเหรียญอะไรเลยหยุดกล่าวหาแล้วว่าประเทศของฉันได้แล้วเอาเวลาไปพัฒนาวอลเลย์บอลของประเทศคุณก่อนไหม ไปชนะฟิลิปปินส์สักทีเถอะฉันอยากจะเห็นจริงๆวันที่คุณนั้นสามารถชนะฟิลิปปินส์แล้วก้าวข้ามเราไปได้เวียดนามคุณไม่มีวันชนะเขาได้แน่นอนแค่นี้คุณก็ยังแพ้เลยสู้ๆนะและฉันจะรอเชียร์พวกคุณถึงฉันจะเกลียดคุณก็ตามความคิดเห็นต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียคนนี้ได้มาพูดว่าถูกต้องแล้วเพื่อนคุณพูดได้ดีมากพวกเขาก็แค่อิจฉาประเทศของเราเพราะประเทศของเราได้เหรียญทองแดงบ่อยมากซึ่งมันไม่เหมือนประเทศของเขาไม่เคยได้แม้กระทั่งเหรียญอะไรเลยทั้งสองประเทศแอดมินว่าพวกคุณควรใจเย็นความคิดเห็นต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียคนนี้ได้มาคอมเมนต์ไว้ว่าประเทศไทยฉันอิจฉาพวกคุณจริงๆตอบจากหัวใจฉันเลยฉันอยากเกิดเป็นคนไทยและฉันก็รักประเทศไทยมากๆวอลเลย์บอลของพวกคุณนั้นก้าวข้ามระดับคำว่าเอเชียไปแล้วพวกคุณอยู่ในระดับโลกฉันอยากจะให้ประเทศของฉันมองคุณเป็นตัวอย่างเสียจริงแล้วก็เลิกด่ากันสักทีระหว่างประเทศของฉันกับประเทศของเขาเอาเป็นว่าเราจะรอเชียร์คุณนะประเทศไทยความคิดเห็นต่อมาเป็นนักวิชาการอินโดนีเซียพี่แกได้มาคอมเมนต์ไว้ว่าประเทศไทยเขาพกความมั่นใจและความอัจฉริยะมาอย่างเต็มร้อยในครั้งนี้พวกเขาจะสามารถเข้าสู่รอบโอลิมปิกได้รุ่นพี่ของพวกเขารู้สึกว่าจะเคยพลาดไปแล้วหนึ่งครั้งถูกต้องหรือไม่แต่ครั้งนี้แหละพวกเขาจะสามารถมาแก้มือและสามารถเดินไปสู่เส้นชัยโอลิมปิกได้นี่คือความหวังที่ประเทศไทยรอคอยมาอย่างเนิ่นนานและฉันก็เป็น FC วอลเลย์บอลมาอย่างเนิ่นนานเหมือนกันโดยเฉพาะทีมประเทศไทยฉันรู้หมดเลยว่าผู้เล่นอยู่ตำแหน่งไหนบ้างพรพันธ์เกิดปราดคุณมีคุณสมบัติที่มากพอในการเป็นกัปตันทีมและแน่นอนอีกคนหนึ่งคืออัชราพรคุณสุดยอดมากๆสามารถปลุกใจน้องๆในทีมให้กลับมาเล่นได้ให้กลับมาคึกคักคึกเขิมได้ฉันชื่นชมในหัวใจของการเป็นนักกีฬาของคุณอัชราพรและพรพันธ์เกิดปราดความคิดเห็นต่อมาเป็นพ่อหนุ่มอินโดนีเซียคนนี้ได้มาพูดว่าการที่พวกคุณนั้นจะสามารถชนะทีมอิตาลีนั่นจะเป็นบทพิสูจน์ว่าพวกคุณจะสามารถก้าวข้ามเขาได้ไหมฉันเชื่อว่าเขาคงจะสู้กันได้อย่างสูสีแน่นอนอิตาลีนั้นไม่ธรรมดาเลยนะเพราะว่าเป็นทีมชั้นนำระดับโลกแต่ละทีมในครั้งนี้ที่ประเทศไทยนั้นไม่ง่ายแล้วเกาหลีที่พวกคุณมองว่าอาจจะชนะเขา3-1 เซตแต่นี่คือการกีฬานะคุณอะไรก็เกิดขึ้นได้จากชนะอาจกลายเป็นแพ้แพ้ก็กลายเป็นชนะอย่าประมาทเชียวนะประเทศไทยแต่ฉันจะรอเชียร์พวกคุณนะสาวๆความคิดเห็นต่อมาก็ได้มาเสริมทับความคิดเห็นล่าสุดนี้ว่าคุณพูดได้ถูกต้องแล้วความประมาทคือหนทางแห่งความตายความประมาทคือเส้นทางแห่งหายนะเพราะฉะนั้นพวกคุณอย่าประมาทเขาเชียวถึงประเทศเกาหลีของเขาจะยังไม่เคยชนะใครแต่ฉันเชื่อว่าในสัปดาห์ที่3พวกเขาจะมีพลังและฮึกเหิมกลับมาสู้ได้อย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นประเทศไทยอย่าประมาทพวกเขาเชียวแต่ฉันจะรอติดตามและรอเชียร์คุณนะประเทศไทยสู้ๆนะปิยนุชแป้นน้อยและชัชชุอรโมกศรีความคิดเห็นต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียได้มากล่าวไว้ว่าการที่ประเทศไทยเขาได้พักฟื้นอย่างเต็มที่ก่อนจะมีการแข่งขันในสัปดาห์ที่3ฉันเชื่อว่าพลังของพวกเขาจะกลับมาอย่างเต็มที่ฟอร์มการเล่นจะกลับมาในเหมือนสัปดาห์แรกที่ได้เจอกับหลายๆประเทศและฉันเชื่อมั่นว่าประเทศไทยจะสามารถทำได้และจะสามารถเข้ารอบโอลิมปิกได้อย่าง 100% โดยที่ฉันไม่ต้องคิดอะไรให้มากและไม่ต้องกังวลให้ปวดหัวแน่นอนคนไทยก็คงจะคิดเหมือนฉันถูกต้องหรือไม่พวกคุณควรจะส่งแรงเชียร์แรงใจไปให้นักกีฬาทีมชาติของประเทศคุณนะสาวๆของทีมชาติไทยมีศักยภาพและความสามารถมากเพียงพอฉันรักประเทศไทยความคิดเห็นต่อมาเป็นบุรุษคนหนึ่งไม่เอ่ยนามได้มาคอมเมนต์ไว้ว่าการที่ประเทศไทยนั้นเขาได้มีเวลาพักฟื้นและกลับไปพักซ้อมในประเทศของตัวเองฉันได้ยินข่าวมาว่ามีรุ่นพี่คนหนึ่งที่ชื่อว่าออนอูมาได้เข้ามาฟิตและฝึกซ้อมให้กับรุ่นน้องของพวกเขาฉันเชื่อว่าครั้งนี้แหละรุ่นน้องของพวกเขาจะได้ประสบการณ์ไปอย่างเต็มที่เพราะรุ่นพี่ของพวกเขาก็ฝากฝันความหวังไว้ว่าจะได้เข้ารอบโอลิมปิกไปเล่นเพราะว่ารุ่นพี่ของพวกเขาเคยพลาดไปแล้วหนึ่งครั้งนั่นเป็นสิ่งที่เราเจ็บปวดและเจ็บใจแทนพวกคุณจริงๆประเทศไทยแต่นี่แหละฉันเชื่อว่าฟอร์มของการเล่นประเทศไทยจะกลับมายิ่งใหญ่แน่ๆในเซตที่3สัปดาห์ที่3เชื่อฉันเถอะครับแอดมินก็เชื่ออย่างนั้นอย่างสุดหัวใจความคิดเห็นต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียได้มาพูดถึงพรพันธ์หัวหน้ากัปตันทีมไว้ว่าพรพันธ์เธอมีคุณสมบัติที่มากเพียงพอพรพันธ์เธอคู่ควรและเหมาะสมมากที่จะเป็นแฟนฉัน คุณถามชมพู่หรือยังว่าเขาจะเอาคุณไหมความคิดเห็นต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียคนนี้ได้มาพูดว่าการที่ประเทศไทยเขามีนักกีฬาที่ยอดเยี่ยมขนาดนี้มันไม่ใช่เรื่องของการคัดตัวมาอย่างเดียวนี่เป็นความสามารถของสมาคมที่สามารถมองแบบทะลุจู่แจ้งได้ว่าใครมีคุณสมบัติมากเพียงพอที่จะติดทีมชาติและใครมีคุณสมบัติมากพอที่จะเล่นตำแหน่งไหนบ้างยกตัวอย่างเช่นหัวเสาบีเซตเตอร์บอลเร็วและตัวรับอิสระเขามีการวางแผนที่สุดยอดมากๆโค้ชคุณมีคุณสมบัติโค้ชคุณเก่งมากๆและฉันอยากจะให้คุณมาคุมทีมของประเทศฉันจริงๆเลยนะโค้ชความคิดเห็นต่อมาเป็นชาวมาเลเซียคนนี้ได้มาพูดว่าการที่ประเทศไทยนั้นจะไปแข่งต่อที่กรุงโซเฟียประเทศบัลแกเรียพวกเขาต้องนั่งเครื่องบินหลายชั่วโมงกว่าจะไปถึงการที่เครื่องบินลงจอดนั้นจะทำให้สภาพร่างกายของนักกีฬามีการแปรผันไปเล็กน้อยเขาต้องมีการปรับตัวให้นานมากกว่านี้โค้ชฉันว่าคุณน่าจะมีการบอกนักกีฬาว่าให้ปรับตัวในด้านไหนบ้างแต่ฉันเชื่อว่าเขาก็เป็นมืออาชีพมากพออยู่แล้วเอาเป็นว่าฉันเป็นห่วงพวกเธอแค่นั้นเพราะสภาพอากาศมันไม่เป็นใจมันไม่เหมือนประเทศไทยอุณหภูมิองศาเซลเซียสมันก็ไม่เหมือนในประเทศไทยด้วยนี่คือความเสียเปรียบของชาวเอเชียเราที่ต้องไปเล่นต่างประเทศความคิดเห็นต่อมาเป็นชาวฟิลิปปินส์คนนี้พี่แกหลุดมาจากไหนก็ไม่ทราบแต่มาตอบกลับไปว่าพระเจ้าจะคุ้มครองพวกเธอฉันอ้อนวอนและสวดมนต์ตลอดขอให้พระเจ้าคุ้มครองให้ประเทศไทยจงได้ไปแข่งต่อในโอลิมปิกนี่คือความใฝ่ฝันของชาวเอเชียเรานี่คือความใฝ่ฝันของชาวอาเซียนเราและแน่นอนพวกคุณเป็นตัวแทนของ10ประเทศประเทศไทยพวกคุณต้องทำให้ได้ฉันเชื่อมั่นและฉันจะสวดมนต์ต่อพระเจ้าอ้อนวอนให้พวกคุณสามารถก้าวข้ามไปได้นะ แอดมินก็ลืมไปว่าประเทศส่วนมากของฟิลิปปินส์นั้นนับถือพระเจ้าความคิดเห็นต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียคนนี้ได้มาพูดถึงประเทศไทยไว้ว่ามันไม่ใช่ประเทศไทยประเทศเดียวหรอกนะที่มีลัทธิในการบูชาหมอผีความเชื่อทางด้านไสยศาสตร์เพราะว่าประเทศอินโดของเราก็มีความเชื่อไม่ต่างจากคุณเรามีการบูชาซาตานและวิญญาณของบรรพบุรุษของพวกเราและแน่นอนว่าฉันจะสวดอ้อนวอนให้บรรพบุรุษของฉันไปเชียร์พวกคุณอยู่ขอบสนามที่ประเทศบังเกเลียเพราะฉันเชื่อว่าบรรพบุรุษของฉันนั้นเก่งมากพอใครที่ตบลูกมาใส่พวกคุณฉันจะให้บรรพบุรุษของฉันปัดออกนอกสนามให้หมดและฉันเชื่อมั่นว่าประเทศไทยจะสามารถทำได้สู้ๆนะสาวๆประเทศไทยฉันหวังว่าบรรพบุรุษฉันจะทำได้ แอดมินขอเชียร์วิญญาณบรรพบุรุษของพวกคุณด้วยนะครับความคิดเห็นต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียคนนี้ได้มาพูดถึงประเทศไทยไว้ว่าครั้งนี้ฉันได้ยินข่าวมาว่าประเทศไทยเขาหายจากอาการติดโควิดกันเยอะแล้วและฉันคิดว่าประเทศไทยนั้นจะสามารถทำได้และเล่นบอลได้อย่างเหนียวแน่นมากๆคอยดูได้เลยนะบราซิลอิตาลีโดมินิกันและเกาหลีใต้พวกคุณจะต้องพ่ายชัยแน่ๆเมื่อเจอกับทีมของประเทศไทยฉันเชียร์แบบนั้นและฉันก็ไม่ได้อวยประเทศไทยเลยเป็นเพราะว่าความสามารถความรู้ของพวกเขาแท้ๆและฉันก็รักประเทศไทยความคิดเห็นต่อมาได้มากล่าวไว้ว่าชมพู่เธอเหมาะสมและคู่ควรมากในการเป็นกัปตันทีมเธอสามารถประคองลูกทีมของเธอสามารถปลุกใจนักกีฬาทีมชาติสามารถปลุกใจน้องๆภายในทีมของเธอให้กลับมาเข้มแข็งและเชื่อมั่นในศักยภาพของตนเองได้ฉันคิดว่าเธอคู่ควรและเหมาะสมมากๆแล้วชมพู่คนอย่างเธอนั้นหาได้ยากมากชมพู่ฉันรักเธอและต่อจากนั้นก็มีชาวมาเลเซียคนหนึ่งได้มากล่าวสมทบความคิดเห็นล่าสุดนี้ว่าคุณจะรักแค่ชมพู่คนเดียวไม่ได้คุณต้องรักชัชชุออนด้วยบีมพิชยาโกกรำฉันไปไหนอัจฉราพรคงยศล่ะอยู่ไหนแก้วกัลยาอยู่ไหนและคนอื่นในทีมอยู่ไหนคุณต้องรักทุกๆคนให้เท่าเทียมกันคุณอย่าลำเอียงได้ไหมฉันขอร้องความคิดเห็นต่อมาได้มากล่าวไว้ว่าการที่นักกีฬาของประเทศไทยมีหุ่นที่สวยงามเป็นเพราะว่าพวกเขารับประทานอาหารครบ5หมู่รสชาติของอาหารนั้นไม่เปรี้ยวเกินไปไม่เค็มจนโดดเกินไปและก็ไม่เผ็ดจนเกินไปมันแตกต่างจากอาหารของประเทศของฉันบางทีก็เค็มเค็มบางทีก็เปรี้ยวเปรี้ยวฉันละยอมรับเลยจริงๆฝีมือแม่ครัวห่วยแตกมากแต่แอดมินชอบกินหวานนะความคิดเห็นต่อมาเป็นชาวมาเลเซียได้มากล่าวไว้ว่าคุณคู่ควรและเหมาะสมมากที่จะใช้คำว่าประเทศไทยใครก็ได้เข้ามาเลยพร้อมบวกทุกสถานการณ์พร้อมสู้พร้อมรบและแน่นอนว่านักกีฬาของเขานั้นเปรียบเสมือนนักรบฉันรักทีมวอลเลย์บอลประเทศไทยจริงๆฉันจะรอติดตามคุณนะผ่านเคเบิลทีวีและจานดาวเทียมความคิดเห็นต่อมาเป็นคุณป้าชาวมาเลเซียคนนี้ได้มาพูดว่าหนึ่งเหตุผลที่ฉันรักประเทศไทยคือเมนูที่ฉันรักที่สุดนั่นคือข้าวไข่เจียวที่มีหลากหลายหน้ามีเมนูให้เลือกมากมายคุณเคยเห็นไหมข้าวไข่เจียวใส่กุ้งทั้งตัวคุณเคยเห็นไหมข้าวไข่เจียวใส่แครอทบ้านฉันไม่มีนะแต่ฉันก็รักประเทศไทยจริงๆและนี่คือหนึ่งเหตุผลว่าทำไมฉันถึงรักประเทศไทยเพราะข้าวไข่เจียวคุณป้าพูดทำร้ายจิตใจแอดมินเพราะตอนนี้หิวข้าวมากและความคิดเห็นสุดท้ายเป็นชาวอินโดนีเซียได้มากล่าวไว้ว่าเหตุผลหนึ่งที่ประเทศไทยแข็งแกร่งกว่าทุกๆประเทศในอาเซียนเป็นเพราะว่านักกีฬาของเขามีระเบียบวินัยในการฝึกซ้อมมันไม่เหมือนประเทศของเราเลยอินโดนีเซียนักกีฬาวันๆเอาแต่เล่น TikTok ถ่ายรูปลงโซเชียลอัปโหลดการเคลื่อนไหวของตัวเองจนไม่เป็นการทำงานทำการโค้ชของพวกเขานั้นก็บ้าดื่มน้ำอัดลมฉันเราไม่เข้าใจเลยจริงๆทำไมโค้ชถึงไม่มีการดูแลรักษาสุขภาพเหมือนนักกีฬาบ้างและจะเป็นแบบอย่างให้นักกีฬาได้อย่างไรฉันเกลียดประเทศของตัวเองและรักประเทศไทยครับก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับโค้ชออนไลน์ระหว่างอินโดนีเซียและมาเลเซียที่ได้มากล่าวถึงการเล่นของประเทศไทยและวิเคราะห์เกมก่อนไทยจะพบกับเกาหลีในสัปดาห์ที่ 3 ของประเทศบัลแกเรียที่กรุงโซเฟียเป็นยังไงบ้างครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามช่องของแอดมินด้วยเด้อแล้วกลับมาพบกันในอีก8ชั่วโมงข้างหน้าช่องนี้มีแต่หาสาระไม่ค่อยมีสวัสดีครับ